ลองถนนเขาใหญ่มาลอง autopilot กัน ดูซิว่ามันจะเลี้ยวได้ไหม โอ้โห โค้งเยอะมากนะเนี่ย โค้งหักศอกเลย เกินกว่าหักศอกอีก โอ้
โอ้
<laughs> ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้นะ โอเคไหม
โอเค
โอเค
แต่ก็เสียวอยู่
ก็ <laughs> เสียวอยู่ ใช่ใช่ใช่ถือว่าทดลองให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่า บนถนนเขาใหญ่อย่างเงี้ยเนี่ย ข้างหน้ามีรถเขาก็ชะลอให้เนาะ ระบบมันก็ชะลอให้เรา เพราะ
ถ้าเอา120ข้างหน้ามีรถ เขาก็คงชะลอให้เรา
ตายพอดีถ้า120เดี๋ยวลองดูว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะโค้งตัว S เลยมั้งเนี่ยหักไปหักมาเนี่ย
โอ้โห
อ่ะรถมันเบรกให้เรานี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะให้ดูว่า มันเบรกให้เราอย่างดีเลย <laughs> สบายใจได้เห็นไหม autopilot ขับในทางเขาใหญ่ ไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยโหโค้งนี่เกินกว่าหักศอกนะ เกินกว่า90องศาอีก <laughs> โอเคเขาเตือนให้เราต้องจับพวงมาลัยหน่อย โอเค สบาย ถือว่าโอเคไหมลูก ผ่านไหมโอเคนะครับ